สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับ วันนี้มาจับไก่ให้ตาเป้งนะครับ พื้นที่เก่านะเคยจับการ
โลกว่าเลย
พื้นที่เก่านะครับ ครับจับใส่เลยครับ เอาแต่ผมเอาหมดนั่นเลยครับ
จับกระตำกระตำ
นี่ครับ
ลงมาตามลงมาแล้วก็ตำเออดูมาแล้วก็ตำเออ
เอามามาเดี๋ยว
จับไปกัน
บอกว่า เออนั่นน่ะลงมาอย่างงี้น่ะ
อ่านี่ครับ
ตัวนี้มันแค่นี้ตัวหน่อย
นั่นแหละ
ครับตัวโลกลัวนี่ครับนี่
มันหกเมื่อกี้มันหกโลกว่าเท่าไรน่ะมัน
ครับครับครับ
อืม
อ่ะได้ได้ครับได้ครับ
มันได้เป็นโลน่ะ
ไม่จบตรงนี้
นะเออจับตัวนั้นมันก็ดึงเข้าที่ว่านะ
อ่านี่ครับ ตากับยายนะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่เป็นอาชีพเสริมนะครับเลี้ยงไก่เป็นอาชีพเสริมนะยายเนาะ อันนี้ก็อาหารที่แกใช้นะครับ ก็จะเป็นอ่า
ใช้ใช้ตะกร้าตรง
เป็นเป็นข้าวแล้วก็เป็นลำ
ใช้แข็งกันนะ
แล้วก็
นะ
เป็นปลายนะครับนี่ครับ
อ่ะ
เกิดก็ช่วยกันจับไก่สองคนนะครับ ผมก็มารับซื้อนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับ ส่งเสริม ให้ ชาวบ้านได้มีรายได้นะครับนี่ครับ พื้นที่เลี้ยงไก่แกนะครับ ทางหลังบ้านแกบอกไก่แกหายไปเยอะนะครับ ไม่ทราบว่าจะโดนงู บ้างหรือเปล่าทางนู้นก็เป็นการเลี้ยงเป็ดนะครับนู่นครับ เข้าไปไม่ได้ครับโอ้ลูกพี่ลูกพี่อยู่กันเยอะเลยนะครับ นี่ครับ <laughs> เข้าไปไม่ได้นะครับ <laughs> เฮ้ เฮ้เอาเรื่องเลยครับ กัดนี่ครับ
อ่ามันไม่ใช่กัดใครดอกแต่ว่า
เนี่ยทำไมมันวิ่งเอาเรื่องอย่างนั้นเลยครับ
โอ้ยมันพอหมูเนาะ
โอ้เลยครับ
คือธรรมดาเลยเหรอ
จะเอาเรื่องนี้
หมาหมู
อ่า
มันจ้าใช่ใช่สาร
ซื้อซุ่มใหม่นี่ครับนี่
คือมาไหม
นี่แต่ก่อนโอ้ทำตรงนี้ใหม่ผมมันซิแปลกๆตาตรงนี้ทำใหม่นี่ครับนี่
ทำไม
ทำไม
เป็นไหนลงสีนี่ ฮะลงสีนี่ครับนี่
ตรงสี
ในลงสียังไงไม่เห็นมีไอ
ตรงสีหน่อยหน่อย
อ๋อเป็นลงสีน้อยนะครับลงสีน้อยเป็นไอ้ลงสี เอ่อเครื่องใช้ไฟไอ้เครื่องไฟฟ้านะครับใช่ไหมยาย เป็นเครื่องไฟฟ้าใช่ไหมครับ เครื่องละหมื่นกว่าบาทใช่ไหม
นะ
ครับ ไอ้ลงสีที่อยู่ทางในนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่กี่ตัวก็มีรายได้นะครับ
อ่ะ
จะหา
วันนี้อยู่ที่โลละแปดสิบห้าบาทเหมือนเดิมนะครับยังอยู่ที่โลละแปดสิบห้าแล้วช่วงปีใหม่หลังปีใหม่ไม่รู้จะมีขยับขึ้นหรือไม่อ่าแต่ผมจะยกอ้าว นี่แกใช้ตาช่างแกเลยนะครับอืม ได้หมดนะครับตาช่าง สิบสองหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่ง
หกเหลือสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบสองโลครึ่งเนาะ
อ่าสิบสองโลขึ้นก็ได้อ่ะ
นี่นี่นี่อ่ะตาตาตาลองดูนี่
นะ
หนึ่งสองสามเอ๊ะใช่ไหมเนี่ย
นี่เนาะนี่เนาะ
อ่านี่นะครับ
ก็เลยนิดเดียว
ฮะ
ก็เลยนิดเดียวเนาะ
อันนี้เลยโลสี่กับเหลือเหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหักลบให้
แล้วก็แล้วก็
อ่า
เออเขาทำเกษตร
อ่า เรียบร้อยฮะได้ยอดแล้วนะครับ นี่ครับ รวมจ้างอันนี้เป็น สิบสองจุดห้า เนาะ สิบสอง สิบสองจุดห้า ลบเข่ง ห้าจุดสี่ เท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ คูณด้วย แปดสิบห้า แกก็จะได้เงินอยู่ที่หกร้อยสามบาทนะครับไก่กี่ตัวหกร้อยสามบาท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ครับไก่ห้าตัวนะครับหกร้อยสามบาท
ห้าตัว ห้าตัว
นี่ครับ
ไปยกกูไปใส่
โอเค
เพื่อนมาราชการสั่ง
เรียบร้อย ฮะ อ่าเรียบร้อยหกร้อยสามบาทอ้าวยายนับเงิน นะนับเงินก่อนถูกไหม
โอ้สามบาทก็ให้
อ่านับนับตรงไหมตรงไหม นี่ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อย
ไก่สี่ห้าตัวห้าตัวเนาะ
ห้าตัว
หกร้อยสามบาทนะครับ
หก
โอเค
ร้อยสามบาท
เนี่ยครับ ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวผมมาจับอีกครับมาจับอีก
ขอบคุณค่ะ จ้ะ โอ้ยอีกนานเลยค่ะปฏิค่ะ
แต่ ทำไมไม่หาแนวเพาะไว้หลายๆ
อย่างว่าอยากได้แม่ใหญ่ๆนะตรงไหนมันมีไก่แม่ใหญ่ๆเบิ่งยายได้อยากได้
โอ้ย จะหาแนวไก่ต้มมา
นี่ครับ
ตัวใหญ่ๆ
ซื้อหาซื้อ
นี่ครับ
แม่ใหญ่
เขามาได้เรื่อยเลย
เหมือนเดิมนะครับเป็นการส่งเสริมนะครับเข้ามาส่งเสริมการเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่แล้วก็สร้างรายได้หลังบ้านเป็นอาชีพเสริมนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แต่ต้องย้ายไป